เพื่อนๆรู้ไหมว่าการอยู่ร่วมกันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักปรับตัวเข้าหากัน ก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้ นิทานเรื่องเม่นกับงูที่ พี่อันโมน นำมาฝากวันนี้จะสอนให้เรารู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พร้อมจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลย นิทานอีสปเม่นกับงู เม่นน่าสงสารตัวหนึ่งเดินเร่ร่อนหาที่อยู่อาศัย จนมาพบพวกงูใจดีให้อยู่ร่วมด้วยในรัง ต่อมาไม่นาน พวกงูต่างมีบาดแผลเต็มตัว เพราะถูกขนแหลมที่เม่นสลัดทิ้งทิ่มตำ พวกงูจึงขอร้องแกมบังคับเม่นว่า เจ้าช่วยออกไปหาที่อยู่ใหม่เถอะนะ พวกข้าทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว เม่นก็ทำทีนิ่งเฉยพูดขึ้นว่า ข้าก็อยู่ที่นี่ก็สุขสบายดีอยู่แล้ว ใครได้รับความเดือดร้อนก็ไปหาที่อยู่ใหม่เสียสิ นิทานเรื่องเม่นกับงูสอนให้รู้ว่า การอยู่ร่วมกันต้องคำนึงถึงผู้อื่น แม้เม่นจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายงู แต่การไม่ใส่ใจและไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตน ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนสอนให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา และคำนึงถึงผลกระทบต่อคนรอบข้าง อย่าเห็นแก่ตัว เม่นเลือกที่จะสบายอยู่ฝ่ายเดียวไม่สนใจความเดือดร้อนของงู สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวและขาดน้ำใจ จงรู้จักปรับตัวเพื่อการอยู่ร่วมกัน หากการกระทำของเราทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เราควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น อย่าเพิกเฉยต่อปัญหา เมื่อเกิดปัญหาควรหาทางแก้ไขร่วมกันไม่ใช่เพิกเฉย หรือโยนความผิดให้ผู้อื่น สรุปนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้จักเสียสละ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและรู้จักปรับตัวเข้าหากันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หวังว่านิทานเรื่องเม่นกับงูจะเป็นบทเรียนเล็กๆ ที่สอนให้เรารู้จักการอยู่ร่วมกัน และการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ และมีความสุขร่วมกันนะคะ
ชวนมาฟังพี่อมรเล่านิทานรวมเรื่องราวก็คิดสอนใจให้เราได้เรียนรู้ที่มีแต่เรื่องดีๆดูแล้วสนุกและให้สาระคติ รับรวมไว้ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวของเราคิด และคติสอนใจ เรื่องราวที่สอน ให้เราได้คิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ชวนมาฟังพี่อมรเล่านิทานเรื่องราวทั้งหมดที่นี่ให้คุณได้ดูได้ฟังกันแบบจุใจสนุกและได้ข้อคิดสอนใจ นิทานอีสปจบแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่อมรด้วยนะ โลไม่ที่นี่ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิด และคติสอนใจ รวบรวมไว้ที่นี่ ให้คุณได้ฟังแบบจุใจเต็มอิ่มกับเรื่องราวมาฟังเรื่องราวข้อคิด และคติสอนใจ เรื่องราวสอน ให้เราได้คิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต เรื่องราวสอน ให้เราได้คิด ให้เราที่สอนใจ